ก็นี่ค่ะทุกคนนะ Yanee ก็วางไปในหลุมแล้วนะคะ นี่ค่ะนะ เห็นไหมคะ ก็หลุมละสามเมตรสามเมตรเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับ Yanee อีกแล้วนะคะ ในช่อง Yanee UK ค่ะนะ ก็วันนี้ Yanee จะมาปลูกผักบุ้งค่ะนะผักบุ้งเนี่ยค่ะ Yanee ก็แช่เอาไว้นะคะ ประมาณสองสามคืนเนาะก็ งอกรากแล้วค่ะนะ ก็ Yanee จะปลูกแบบนี้ค่ะนะ เพราะว่ามันงอกเร็วว่านะคะ เดี๋ยว Yanee ก็จะเอาลงดินเลยค่ะนะมันยาวไปนิดนึงค่ะนะ ปกติ Yanee ก็แค่แบบว่าให้มันเอ่อแตกรากออกมาค่ะนะ แต่ว่าเออเดี๋ยว Yanee ก็จะปลูกเลยค่ะนะ แล้วก็วันนี้ Yanee จะเอ่อเพาะเมล็ดพริกเพิ่มนะคะ แล้วก็เพาะเอ่อโหระพากะเพราใบแมงลักนะ ก็เพาะเพิ่มเอ่ออีกนิดนึงค่ะนะ เพราะว่าเอ่อช่วงนี้มันอากาศดีค่ะนะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ Yanee ทำทีปลูกไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะนะ <laughs> ก็ Yanee เพาะเอ่อเนี่ยค่ะนะเอ่ออันนี้เป็นคะน้าค่ะนะ ก็เกือบจะปลูกได้แล้วค่ะนะ แต่ว่า Yanee ยังเปลี่ยนแปลงผักไม่เสร็จทีค่ะนะ แล้วก็ Yanee เพาะอ่าแตงกวาเอ่อบวบฝรั่ง แล้วก็นี่ก็จะเป็นมะเขือพริกนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศ โหระพากะเพราแมงลักนะคะ ที่ Yanee เพาะเอาไว้เนาะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยว Yanee จะมาปลูกผักบุ้งเลยค่ะนะ Yanee ก็จะ ปลูกไว้ในนี่ค่ะนะในกระถางแล้วก็ Yanee ก็จะมีเอ่อ ที่รองนะคะที่รองน้ำเพราะว่า Yanee จะใส่น้ำไว้ในนี่ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าผักบุ้งมันจะชอบน้ำนะ นี่ก็คือวิธีที่ Yanee เพาะเออที่ Yanee ปลูกผักบุ้งนะคะ จะได้ผลดีค่ะนะทุกปีเลยค่ะ ก็คือว่าให้มันถึงน้ำอะเนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว มาปลูกผักบุ้งกันเลยค่ะ ค่ะก็ Yanee จะทำเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ Yanee จะ ปลูกลงไปเลยค่ะนะ หลุมละเม็ดสองเม็ด <laughs> สามเม็ดค่ะนะ กระถางยานี มันเล็กไปนิดนึงค่ะนะแต่ก็โอเคยานีจะปลูกไม่ให้แน่นเกินค่ะนะ ผักบุ้งนี่ยานีปลูกรอบเดียวนะคะ แล้วก็ ยานีจะตัดกินเนาะ ตัดกินแล้วมันก็ ตัดกินได้อีกอะค่ะนะ สองสามรอบค่ะ ยานีอาจจะปลูกเพิ่มค่ะนะ เดี๋ยวยานีใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวยานีจะให้ทุกคนดูอีกทีนะคะต้นโคนที่ยานีจะกรอบลุ่มนะ ปกติยานีจะ ให้แค่ประมาณนี้ค่ะนะ นี่ค่ะ บางเม็ดมันก็ยังประมาณนี้ค่ะนะ นี่ค่ะ ปกติแล้วยานีจะจะให้มันงอกประมาณนี้นะคะแล้วยานีก็เอามาฝังดินเนาะเอามาปลูกค่ะ ก็นี่ค่ะทุกคนนะ ยานีก็วางไปในลุ่มแล้วนะคะ นี่ค่ะนะ เห็นไหมคะ ก็ลุ่มละสามเมตรสามเมตรเนาะ เนี่ยค่ะนะ แล้วเดี๋ยวยานีก็จะกลบดินนะคะ เสร็จแล้วยานีก็จะ เอ่อยานีจะเอาดินมาโรยนะคะ ยานีจะเอาดินมาโรยเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยานีก็จะรดน้ำค่ะนะ ยานีจะไม่ไม่กดดินนะคะยานีจะรดน้ำให้ดินมันยุบลงไปเองนะคะ เดี๋ยวรากมันจะหักค่ะนะ เดี๋ยวรากผักบุ้งจะหักค่ะ อย่ากดนะคะ โอเคค่ะ หนึ่งกระถาง เสร็จไปเรียบร้อย กระถางที่สอง เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ นี่ค่ะนะดินมันก็จะยุบไปเองค่ะ เนาะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ วิธีการเพาะ หรือว่าปลูก ผักบุ้งของยานีนะคะ โอเคค่ะไปปลูกอีกสองกระถางกันต่อค่ะ พริกก็ เออ ยานีแช่ไว้นะคะ เหมือนกันค่ะนะ แช่ให้เน็ตให้เมล็ดมันพองค่ะนะ ถ้าแช่ไว้สักอาทิตย์หนึ่งมันก็จะเริ่มแตกหน่อนะคะ แต่ต้องแช่ไว้เป็นอาทิตย์นะคะนะ แต่วันนี้ ยานีจะเพาะลงไปเลยค่ะ ยานีก็จะกระจายกระจายค่ะนะ ให้มันให้มันกระจาย งอก เสร็จแล้วก็ อันนี้เป็น ดินโผนะคะ เนี่ย โรยดินเพาะ ต้นเล็กยานีเอาใส่กระถางยานีจะแยก ต้นพริกค่ะนะ โรยบางๆค่ะ พริกขี้หนูยานี่ก็ พอได้หลายต้นอยู่ค่ะนะ แต่กลัวจะไม่มีที่ปลูกค่ะ เพราะยานี่อยากปลูกไว้ในโรงปลูกเนาะ โรงปลูกอาจจะเต็มค่ะ เพาะไว้ก่อน แล้วก็คอยดูสถานการณ์สถานที่อีกทีค่ะนะ โอเค รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ไม่นานค่ะเดี๋ยวมันก็ แตกค่ะนะ โอเคอันนั้นเป็นพริก แล้วก็ต่อไปยานีจ้า เพาะกะเพราค่ะนะ อันนี้ก็เป็นกะเพราที่ยานีเพาะเอาไว้ในขวดนะคะ <laughs> อุ๊ย เป็นกะเพราที่ยานีเพาะเอาไว้ในขวดเออไม่ใช่เพาะ แช่แช่เมล็ดเอาไว้ในขวดค่ะนะ แล้วก็เนี่ยค่ะนะ มันจะมี เห็นไหมคะ มันจะมีแบบว่าเริ่มเริ่มแตกเนาะ เริ่มแตกรากแล้วค่ะนะเริ่มงอกค่ะ เนี่ยค่ะนะ ดูเห็นไหมคะ นี่ค่ะนะ บางเม็ดนะคะบางเม็ดก็ยังไม่แตกค่ะนะ นี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวยานีจะ ปลูกเลยค่ะงอกแน่นอนค่ะนะ อากาศดี งอกแน่นอนค่ะ ยานีก็จะ เนี่ยค่ะนะ ใช้ไม้จิ้มฟัน แล้วยานีก็จะเคี้ยเคี้ย แล้วก็ไป ประมาณนี้เลยค่ะนะ มันก็จะติดมาบนไม้จิ้มฟันค่ะนะ แล้วยานีก็จะเอาไป ปาดปาด บนดินค่ะนะ เคี่ยเบาๆนะคะ แต่ยานีจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเห็นกันไหม นี่ค่ะนะ มันงอกรากมานิดนึงค่ะนะ ดูค่ะ นี่เนาะ เนี่ยค่ะเม็ดที่งอกรากแล้ว มีเยอะเหมือนกันค่ะ ยานีแช่ไว้ ประมาณ ประมาณสามวันนะคะ มันก็จะแตกออกมาเนาะ แตกรากค่ะ วิธีนี้งอกดีค่ะนะ ยานีทำทุกปีค่ะเพราะว่า ปลูกผักเมืองหนาว ต้องทำแบบนี้นะคะ ทุกคนที่อยู่เมืองหนาวก็จะทำแบบนี้ทุกคนค่ะนะ แต่ละคนเขาก็จะมีวิธี การเพาะให้มันงอกเร็วนะคะนะ แต่ส่วนมากก็จะคล้ายๆกันค่ะนะ อุ๊ย เขาก็จะ แช่ให้มันเล็ดมัน เริ่มงอกรากก้นนะคะ ยานีชอบกินกะเพราค่ะยานีก็เลย ปลูกกะเพรามานะคะ ถ้าใคร อยากดู ที่ยานีปลูกกะเพราปีที่แล้วเนาะ ก็โอเคค่ะนะงาม ได้กินทางช่วงหน้าร้อนเลยค่ะนะ แล้วก็ แถมยังเอ่อยานี ได้เก็บใส่ตู้แช่แข็งไว้กินเวลาที่ยานีไปซื้อไม่ได้นะคะ เพราะบางทีร้านไทยยานีก็ไม่ค่อยได้ไปนะคะ ยานีก็จะเอากะเพราที่ตัวเองปลูกแล้วก็ทำแช่แข็งไว้มาผัดค่ะนะ มันก็พอกินได้ค่ะนะ แก้ขัดค่ะ <laughs> ยานีก็จะมีเอ่อ เป็นเครื่อง สูญญากาศนะคะ ที่ยานีเอาไว้แพ็คผักของยานีเนาะ โอเค หมดแล้วค่ะ อุ๊ย อุ้ย งอกรากยาวเมล็ดนั่น เกือบพลาด <laughs> เกือบทิ้ง โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จไปอีกหนึ่งอย่าง อย่างนี้ก็จะเอาดินนี้แหละค่ะนะ อันนี้เป็นดินเพาะค่ะนะ เป็นคอมพอสที่ยานีซื้อมาเพาะเมล็ดผักโดยเฉพาะค่ะนะ เอาไว้มาเพาะเมล็ดผักแล้วก็ เอามาขยายต้นผักค่ะนะ ไม่ต้องกลบหน้านะคะ กะเพราเดี๋ยวเขาจะไม่งอกค่ะ กลบบางๆ รดน้ำนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย Come here baby Come here Up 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 Hey ค่ะก็วันนี้ยานีกับน้องแฟรงค์ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมยานีปลูกผักบุ้งแล้วก็ผักต่างๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปของยานีก็อย่าลืมกดติดตามให้ยานีด้วยค่ะนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะนะ ก็วันนี้ลายานีลาไปก่อนค่ะนะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ